เรื่องของฉัน อยากมีใครสักคนมาร่วมฝันคนนั้นก็เป็นเธอ มีเธอช่างอุ่นใจ ไปกับโลกอันกว้างไกลแล้วขับไปบนเส้นทาง มาเปิดตา มาเปิดใจ โลกใบนี้ยังมีอะไรอีกมากมายให้เราได้ค้นหา ไปให้สุดขอบฟ้า
ที่ผมติดคุณไว้ก็คือเรื่องของ รถคันนี้ครับ BMW R69S
จอดที่ร้านผมอะ
ครับ
จอดอยู่เป็นเดือนเดือนแล้วผมก็จะขอซื้อเขา แล้วเสร็จแล้วเขาก็ยังไม่บอกราคาบังเอิญเขาเสียชีวิต
คันนี้ Sunbeam รุ่นนี้ปีนี้นี่ฮะ1949นะครับ Sunbeam โอ้โหทีเดียว ซึ่งรูปนี้คันนี้ก็คือ Sunbeam ปีนี้
มันจะมี Thunderbird
ครับ
นะแล้วมันจะมี Speed Twin นะแล้วจะมี Tiger
ครับ
3รุ่น
3รุ่น
แต่รุ่นนี้เท่าที่ผมถามผู้ที่รู้เนี่ยเป็นรุ่นที่แพงที่สุด
นี่ฮะสมมุติผมยืนดูตรงนี้นะฮะ
ครับ
ป๋าโลจะเก็บไว้เยอะมากสำหรับสกูตเตอร์
ครับ
มันเป็นยังไงมายังไงป๋าถึงต้องเก็บไว้เยอะแยะขนาดนี้ฮะ
64คันนี้ใครถ้าเล่นรถนะ เล่นรถเนี่ยก็มาเห็นคันนี้ก็จะร้องอ้าปากเลย
อืม
บอกเอ๊ะคันนี้มันเก็บได้ยังไง ไม่มีบุบเลยอะดูซิไม่มีบุบบังลมมีชนเฉียวเลย
โอ้โหนี่แบบ
สีเดิมโรงงาน
อืม
ไม่มีเฉียวชนไม่มีอะไรเลย อันนี้เป็น DL 200 นี่ top hit ราคานี่ฮิตมากเลย
อืม
ราคานี่ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะ international ฝรั่งชาวอังกฤษนี่เพื่อนผมบอกว่าราคาแพงกว่าไทยอัพ ส่วนคันนี้ก็ LD เนี่ย
นี่
ของเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็ให้มา
อะนี่ให้กันเลยเหรอป๋า
ให้มาเก็บรักษา
โอ้โห
คันนี้สีเดิมนะครับเดิมโรงงานเลยนะครับไม่แพ้ 64แล้วนะ
อืม
เบาะนี้ก็ยังเบาะหนังแท้จากโรงงาน
ครับ
ปอกมือก็ปอกมือจากโรงงานยังไม่เคยเปลี่ยน